ศศลักษณ์มาที่สุภโชค กลับมาพิรดล หยอดไปกะจะให้มงชงเข้าในแล้วชาร์จโลกนี้เอาแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์ครับได้ประตูขึ้นนำจากทางจอร์ธานโบลิกิจนได้ครับบุรีรัมย์
โอ้โห นาทีที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับบุรีรัมย์ได้ประตูขึ้นนำครับโจนาธานบุริกิครับ โอ้โหเอาจนได้ครับบุรีรัมย์จวนเจียนจวนเจียนอยู่หลายครั้งนะครับสุดท้ายมาจบที่นาทีหนึ่งร้อยสิบห้าครับพิสารดอกไม้แก้วเองก็ไม่สามารถช่วยได้ครับลูกนี้ โอ้โหนี่ครับถอดเสื้อเลยครับยอมโดนไปเหลือครับดูครับบอลยาวของพีรดลชำรัศมีครับเปิดมาแล้วหม่งตั้งมาลูกนี้ครับของไมคอนครับแล้วก็เข้าทางโจนาธานบุริกิครับใช้เท้า โอ้โหจิ้มบอลไปครับบอลมาจากสุประโชคมาที่พีรดลแล้วเปิดมาไมคอน หม่งตั้งมาเนี่ยครับใช้เท้าจิ้มเมาครับลูกนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ นาทีที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับแนวรับตามประกบไม่ดีครับชลีครับลูกนี้ โอ้โห นี่ครับพลาดจังหวะเดียวครับชลีครับสุดท้ายเจอโจนาธานบุริกิครับลงโทษเลยครับ หนึ่งศูนย์ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับนำนครราชสีมามาได้ เอฟ ซี ครับจากโจนาธานบุริกิครับ
ต้องกระตุ้นกัน ในการกลับมาเลยครับ กับช่วงเวลาที่เหลือ โอ้แต่บอกได้เลยว่าประตูนี้ก็ ถ้าใจแบบไม่ดีพอสปิริตไม่ได้จริงนี่โหท้อเหมือนกันนะครับนครราชสีมา
ครับ